สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพามาที่ตรงนี้จังหวัดลำพูนใช่ไหม
ครับ
เป็นเขตจังหวัดลำพูนละ
ลำพูน
เมื่อกี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่อำเภอสันป่าตองซึ่งไปดูต้นที่มันปลูกใหญ่แล้วอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน ตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจตอนนี้มาแรงมากนะครับปลูกทุกจังหวัดในประเทศไทยนะฮะทุกจังหวัดทุกภูมิภาคเลยในประเทศไทยเราก็พาท่านผู้ชมตามไปดูว่าแต่ละพื้นที่เขามีแนวคิดยังไงเขาคิดยังไงถึงปลูกตัวนี้และปลูกแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันติดดีไหมอัตราการรอดการเจริญเติบโตมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าอันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนนะครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับกับผมธนูมีสัตว์ครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเวฬุวันครับ
ครับอ๋อเป็นท่านผอนะฮะ
ครับ
ขออนุญาตเรียกท่านผอนะครับท่านผอครับตัวนี้ท่านผอรู้จักไม้ฮวงหัวลี่ได้ยังไงไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามตัวนี้ครับ
รู้จักจากเพื่อนครับเพื่อนแนะนำให้ปลูกก็ลูกแนะนำด้วย
อ๋อครับผม อ๋อครับผม แล้วตอนนี้ปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะ
ปลูกไปประมาณสองร้อยกว่าต้น
อ๋อสองร้อยกว่าต้นอันนี้ปลูกมานานหรือยังครับต้นขนาดนี้
ประมาณสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้สำหรับผมนะผมมองว่าติดแล้วนะครับตอนนี้ติดติดดีแล้วนะฮะท่านท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้ใบเขียวแตกใบใหม่เรียบร้อยก็แสดงว่ารากเดินดีซึ่งช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะฮะก็ เหมาะที่ในในการปลูกต้นไม้
ครับ
นิดนึงแล้วก็เราดูแลเรื่องหญ้าเรื่องวัชพืชได้ดีเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็โตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ท่านผอครับตัวนี้ไปซื้อมาเนี่ยสองสองร้อยสองร้อยประมาณสองร้อย
สองร้อยกว่าต้น
ไปซื้อมาจากที่ไหนครับ
ที่ห้างฉัตรลำปางครับ
ห้างฉัตรลำปางอ๋อก็คือเป็นหงมู่สาขาลำปาง ศูนย์หงมู่ลำปางนะครับก็ติดต่อได้ศูนย์หงมู่ลำปางตัวนั้นจะมีต้นกล้าที่มีใบรับรองสายพันธุ์อันนี้มีไหมครับ
ครับ มีใบรับรองครับ
มีใบรับรองสายพันธุ์ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ครับ
ถ้าขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับแสดงว่าท่านส่งออกได้ทุกต้นแน่นอน เป็นสายพันธุ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวนี้มันเป็นไม้เศรษฐกิจที่โตเร็วมากเมื่อกี้ผมจะเล่าให้ท่านผอฟังว่าเมื่อกี้ผมไปดู ผมไปดูที่อำเภอสันป่าตองเขาปลูกมาสองปีหกเดือนเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้ว
อืม
คือมันมันเป็นไปได้ยังไงที่ต้นไม้มันจะโตได้ขนาดนั้นแล้วมันเป็นไม้ราคาแพงด้วยมันไม่ใช่ไม้ที่ราคาถูกอย่างไม้ฉำฉาไม้ฉำฉานี่ผมว่าในตัวเนี้ยโตเร็วไม่ได้แพ้ไม้ฉำฉาคือโตเร็วจริงๆ แล้วที่สำคัญคือมันเป็นไม้ที่มีราคาแพงด้วย โตเร็วด้วยแพงด้วย อ่าท่านผอครับแถวนี้ มีคนปลูกบ้างไหมฮะแถวนี้นอกจากท่านผอ
เอยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ครับ
ยังถือว่าแสดงว่าเปิดใหม่เลยเปิดเปิดตลาดใหม่แถวนี้เลยว่าไม้เศรษฐกิจเนี่ยที่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเดี๋ยวต่อไปก็จะมีคนรู้จักแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ ที่ผมส่งเสริมให้ปลูกมาสามปีเนี่ยสามปีสี่ปีที่ผ่านมาตอนนี้ทุกจังหวัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผอเคยเห็นในคลิป YouTube ใช่ไหมฮะ
ครับเห็นนะครับ
เคยเคยดูแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอตัวนั้นนะคือของจริงทั้งหมด ของจริงแล้วก็คลิป YouTube เนี่ยสี่ร้อย ห้าร้อยคลิปนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ชมนะไม้ฮวงหัวลี่ไม้เศรษฐกิจเงินล้านของจริงนะครับตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจเงินล้าน เพราะว่าเอาปลูกทำการเกษตรมาทุกอย่างนี่ปลูกลำไยปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นราคามันมีขึ้นมีลงปีนี้ก็ได้ได้ข่าวว่าลำไยราคาตก
ครับ
ตกเยอะไหมครับ
ครับตกเยอะครับไม่มีคนซื้อ
ตกเยอะเลย แล้วเราลงลงทุนไปแล้วเนี่ยสงสารเกษตรกรนะฮะลงทุนไปแล้วไม่ได้ตังคืนเนี่ย เพราะฉะนั้นเราควรจะหาพืชใหม่ๆมาเสริมนะครับสำหรับผมผมไม่ได้มองว่า ตัดลำไยล้มลงหมดเลยแล้วมาปลูกตัวนี้ไม่ใช่ฮะแต่อยากบอกชาวสวนลำไยด้วยนะครับว่าเราควรจะหาพืชตัวอื่นที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงๆเนี่ยมาปลูกเสริมเข้าไปนะครับอย่างน้อยๆเรามีรายได้จากลำไยเราก็ต้องมีรายได้จากอย่างอื่นในระยะยาวด้วยตัวนี้นะครับที่จริงมันเป็นเงินบำเหน็จบำนาญของเกษตรกรที่ถ้าไม่มีเงินเดือนเหมือนข้าราชการนะครับไม่ได้เป็นข้าราชการบำนาญไม่ได้มีเงินเดือนไม่เหมือนเงินเดือนรัฐวิสาหกิจเป็นเกษตรกรธรรมดาแต่มีเงินออมก้อนโตเงินเกษียณก็แล้วกันนะฮะ ต้นนี้มูลค่านะครับมูลค่าเนี่ยอยู่ที่นะครับถ้าสมมติในประเทศจีนสิบปีผ่านไปท่านผอปลูกมาสิบปีเนี่ยในประเทศจีนราคาต้นละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทในประเทศจีน แต่ถ้าในประเทศไทยเนี่ยเราตีต่ำสุดกิโลละห้าร้อยถึง ห้าพัน บาท ต่ำสุดมันจะตกอยู่ที่ต้นละ หนึ่งหมื่น บาทอันนี้คือต่ำสุดปลูกสิบปีคราวนี้ร้อยต้นก็เป็นเงินหนึ่งล้านบาท อันนี้คือขั้นต่ำนะฮะขั้นต่ำถ้าสมมติว่า เราปลูกสองร้อยต้นตอนนี้ท่านผอปลูกสองร้อยใช่ไหมฮะสองร้อยกว่าต้นก็ตกประมาณสองล้านกว่าบาทสองล้านกว่าบาทนี่ในสิบปีแต่ถามว่าตัวนั้นคือราคาขั้นต่ำแค่นั้นเอง
ครับ
ถ้าสมมติราคาแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนั้นนะครับเราซื้อตามราคาตลาดจริง สมมติราคามันอยู่ที่ต้นละ สองหมื่น บาท อาจารย์ก็จะมีผอก็จะมีรายได้ประมาณสี่ล้านบาทจากตัวนี้มันอยู่ที่ราคานะตอนนั้น แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดแน่นอน
ครับ
อ่าไม้ที่มีอยู่ในตลาดจีนนะครับไม้ยืนต้นที่มีในตลาดจีนทั้งหมดเลย มีเป็นหมื่นๆชนิดแต่ตัวที่แพงที่สุดอันดับหนึ่งเลยคือไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นี่เอง เราปลูกไม้ที่ราคาแพงที่สุดเหมือนที่ท่านผอเคยดูในคลิปวิดีโอแต่ละคลิป พอเวลาเรามาปลูกปุ๊บผมถามว่าปลูกยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
ปลูกไม่ยากเลย
ง่าย ครับ
ติดดีไหมอัตราการเจริญเติบโตอัตราการรอด
ครับติด ครับ เกือบเก้าสิบเก้าเก้าสิบกว่าครับ
เก้าสิบกว่า
ครับ
เพราะว่าเรานับต้นได้เลยต้นไหนตายเนี่ยตายตายกี่ต้นเนี่ยตั้งแต่เอามาเนี่ย
ประมาณสักต้นสองต้นมันถูกน้ำ
อ๋อตัวนี้คือไม่ชอบน้ำขังไม่ชอบน้ำแฉะ
ซะ อ๋อ ครับ
เกินไปแล้วอันนี้ท่อดำๆนี่คืออะไรครับ
อันนี้สปริงเกอร์ครับ
อ๋อเป็นมินิสปริงเกอร์คือตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะปลูกฤดูไหน
ครับ
ไม่จำเป็นต้องฤดูฝนก็ได้
อืม
ก็ถ้าอาจารย์ปลูกแล้วมีถ้ามีมินิสปริงเกอร์แบบนี้ก็มีน้ำตลอดปี มีน้ำลดนะครับไม่จำเป็นต้องปลูกฤดูฝนก็ได้ท่านผู้ชมทางบ้านครับเห็นไหมครับ อ่านี่คือท่านผอนะฮะข้าราชการบำนาญเพิ่งเพิ่งเกษียณขอโทษนะครับเพิ่งเกษียณมานานหรือยังฮะ
สี่ปี
สี่ปีนะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นความหวังอีกเงินเกษียณอีกก้อนหนึ่งนะครับ <laughs> ก้อนโตด้วยนะฮะตอนนี้ก็ก้อนโตก็หลายล้านบาทนะครับหลายล้านบาทถามว่า มันลำบากไหมต้องทำงานอะไรกับมันเยอะไหมดูแลเฉพาะ หนึ่งถึงสอง ปีแรก ถ้าติดแล้วจบเลยครับ หนึ่งถึงสอง ปีแรกเท่านั้น เมื่อกี้ผมไปดูมาที่บ้านของอาจารย์ก็เป็นท่านอาจารย์เกษียณเหมือนกันอาจารย์เกษียณก็ลองซื้อมาปลูกดูปลูกไปสิบสี่ต้นสองปีหกเดือนผ่านไปเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วห้านิ้ว ไอ้ต้นที่ใหญ่เนี่ยก็คือห้านิ้วมันมันโตเร็วจริงๆอ่าท่านผอครับมันมีต้นใหญ่ๆต้นที่มันโตเร็วๆอันนี้ขออนุญาตพามาชมตรงนี้นิดนึงเนาะ
อืม โน่นโน่นโน่นครับต้นใหญ่เลย
ตัวตัวไหนครับ
โน่นโน่น มัน
วันนี้ฝนตกนะครับแต่ว่าฝนตกก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับทีมงานของเราเราทำได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว อยากจะพาท่านผู้ชมไปทั่วทั้งประเทศไทยนะครับไปดูเลยว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วต้นนี้ก็โตนะ
ต้น ต้นนี้นี่นี่
อ๋อมีโตกว่านี้อีก อันนี้ตอนที่ตอนที่เอามาเนี่ย ต้นขนาดไหนครับ
ประมาณ ประมาณคืบ
อันนี้คือตอนเอามานี่ประมาณหนึ่งคืบมือแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ตอนนี้มันไม่คืบแล้วครับตอนนี้ มันประมาณแขนแล้วครับ อันนี้ตอนเอามานี่คืบมือหนึ่ง
ครับ
โอ้โห รับมาจากลำปางนะครับนี่คือถ้าต้นไหนที่มันติด ไปเลยครับถ้าต้นไหนติดแล้วคือไปอย่างรวดเร็วเลยเนี่ยครับโตเร็วมากนะฮะ ถ้าอาจารย์ว่ามันน่าจะมีอนาคตไหมฮะโตเร็วไหม
ครับโตโตไวครับเนี่ยต้นนี้
<laughs> โอเคตรงนี้อยู่ที่ตำบลอะไรครับ
อุโมงค์ครับ
ตำบลอุโมงค์อำเภอ
เมือง
อำเภอเมืองจังหวัด
ลำพูนครับ
ลำพูนนะฮะ ลำพูนนะครับตอนนี้มีคนปลูกแล้วนะครับไม่ใช่พ่อเลี้ยงคิดอย่างเดียวนะฮะพ่อเลี้ยงคิดนี่ปลูกอยู่อำเภอทุ่งหัวช้างทุ่งหัวช้างปลูกไปหมื่นกว่าต้นนะครับตอนนี้ปลูกมาสามปีแล้วสามปีก็เริ่มเข้าแก่น เริ่มเข้าแก่นแล้วแล้วก็เขาจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเนี่ยปีหน้านี่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกนะครับเดี๋ยวจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกเพราะว่าถ้ามีใบนั้นก็คือจบเลย ตอนนี้ที่ขึ้นทะเบียนคือขึ้นทะเบียนแปลงเพาะคือทุกต้นนี่ขึ้นทะเบียนมาแล้วล่ะ แต่สำหรับ แปลงปลูกเพื่อการส่งออกต้องขึ้นทะเบียนอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะจบเลยจากนี้ต่อไปก็คือรอ รอตัดขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ส่งออกนอกไปทุกประเทศทั่วโลกนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศที่เป็นสมาชิกของไซเตสสามารถที่ส่งออกได้ทันทีเลยไม่ต้องสนใจนะครับคืออันนี้คือพยุงถูกกฎหมาย จากนี้ต่อไปนะครับไม้พยุงเราจะไม่ต้องลักลอบตัดอีกต่อไปนะไม่ลักลอบตัดไม่ลักลอบปลูกไม่ลักลอบขนย้ายอะไรทุกอย่างไม่ต้องกลัวนะฮะถ้าท่านมีเอกสารครบท่านไปเจอด่านที่ไหนมันมีเอกสารทุกอย่างจบครับผ่านหมด แม้แต่จะส่งนอกผ่านศุลกากรผ่านอะไรทุกอย่างได้ตาม ตามที่เขาต้องการเรามีทุกใบครบนะฮะเพราะฉะนั้น ความมั่นคงของเกษตรกรสำคัญนะครับถ้าท่านปลูกแล้วถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างส่งออกได้จริงสองราคาแพงราคาแพงจริงนะครับมีตลาดรับซื้อจริงเหมือนไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามก็คือมันปลูกได้จริงในพื้นที่ทุกๆพื้นที่ในประเทศไทยปลูกได้จริงแบบนี้ มันก็มั่นใจเกษตรกรมีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญก็คือมีหงมู่อยู่ข้างๆนะครับบริษัทหงมู่นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรเราไม่เคยทอดทิ้งเกษตรกรผู้ปลูกนะครับไม่ใช่ว่าขายพันธุ์แล้วปุ๊บอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่ตามไปดูเลยถ้าปลูกแล้วไม่ได้ผลเราก็ไม่มีไม่มีประโยชน์ที่จะส่งเสริมนะฮะ ที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกทั่วทั้งประเทศไทยแล้วเราไปติดตามดูเนี่ย เราไม่ได้มองถึงเรื่องอื่นไม่ได้มองถึงเรื่องผลประโยชน์เยอะแยะเรามองอย่างเดียวว่า เราได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแล้วถ้าปลูกแล้วเนี่ยเกษตรกรมีความสุขมีความหวังกับพืชชนิดนี้เราก็มีความสุขนะครับมีความหวังกับมันแล้วผลประโยชน์ที่ได้มาเป็นผลพลอยได้ตามมาก็คือเวลาขายไม้ เราก็จะร่วมกันช่วยกันนะครับในการที่จะส่งไม้นะครับที่เกษตรกรปลูกจากประเทศไทยเนี่ยเนื้อไม้ที่คุณได้มาเนี่ยส่งไปขายยังประเทศจีนนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรในประเทศไทยอันนั้นคือความสุขร่วมกันนะครับของประเทศไทยแล้วก็ของคนไทยทั้งประเทศทั้งชาตินะครับ หน่วยงานที่ผ่านมาสมัยโบราณมาเนี่ย ยังไม่เคยมีหน่วยงานไหนทำแบบนี้นะครับแล้วก็ยังไม่เคยมีหน่วยงานไหนส่งเสริมพืชที่แพงที่สุดแบบนี้ ที่ผ่านมาส่งเสริมให้กันปลูกก็คือ ราคาค่อยว่ากันทีหลังไม้ที่ราคาถูกๆส่งเสริมกันปลูกเข้าไปไม่รู้จะปลูกทำไมพอปลูกแล้วมันก็ราคาตกเหมือนลำไยทุกวันนี้นะครับเหมือนกล้วยเหมือนอ้อยเหมือนยางพารา ไอตัวที่ราคาแพงๆแบบนี้ราคาอันดับหนึ่งในตลาดจีนราคาแพงเป็นอันดับหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกควรจะต้องส่งเสริมให้ปลูกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วนะฮะแล้วเราจะทำต่อไปนะครับหงมู่อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรท่านผอครับอยากให้ท่านผอฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับสำหรับไม้ตัวนี้
ครับผม คิดว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีในอนาคตไว้ให้เลย ไว้กับลูกหลาน นะครับ
ครับสิบปีไม่นานนะฮะสิบปีตัดนี่ถือว่าวงรอบ เราน่าจะอยู่ทันได้ใช้แน่นอนนะฮะสำหรับเกษตรกรนะครับที่เราทำการเกษตรมาทุกอย่างแล้วสิบปีไม่นานนะครับท่านปลูกยางพาราแปดปีรอกรีดท่านยังรอได้นะฮะ ไอตัวนี้ก็ได้เช่นกัน ลำไยราคามันตกมันขึ้นมันตกมันลงมันลงแต่ส่วนใหญ่มันลงนะครับท่านควรจะหาอย่างอื่นมาเสริมอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้บอกว่าให้ตัดลำไยโค่นลำไยเพื่อจะมาปลูกตัวนี้นะครับแต่ถ้าท่านมีพื้นที่บางส่วนที่จะเปลี่ยนก็ได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูทั่วทั้งประเทศไทยวันนี้เราจะไปที่อำเภอทุ่งหัวช้างต่อไปดูของพ่อเลี้ยงคิดนะครับแปลงใหญ่เขาปลูกเป็นแปลงใหญ่จริงๆ ถ้าตัวนั้นหลักร้อยล้านบาทนะครับเวลาขายไม้มานี่หลักร้อยล้านบาทเป็นเรื่องธรรมดามาก มันมีการเกษตรอะไรบ้างที่ปลูกในพื้นที่ร้อยไร่เนี่ย มูลค่าเพิ่มเนี่ยร้อยกว่าล้านบาท ก็คือไม้ตัวนี้นี่เองเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูในอีกอช่วงบ่ายนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผอนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการถึงขนาดนี้นะครับแล้วเราจะมาติดตามท่านผอนะครับมาติดตามว่าการเจริญเติบโตของมันเป็นยังไงการขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกเดี๋ยวติดตามท่านผอแน่นอนเอาจนถึงขั้นขายท่านผอจะขายไม้เมื่อไหร่แจ้งมาได้เลยก็ติดต่อที่ผู้จัดการแทมที่ที่ท่านผอติดต่อไปซื้อต้นกล้าใช่ไหมฮะ หงมู่นะครับเรายังอยู่ตลอดไปอยู่คู่กับประเทศไทยอยู่คู่กับเกษตรกรไทยจนกว่าจะขายไม้จากประเทศจีนกลับมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ